คนที่หัวเราะได้ทั้งที่ยังมีน้ำตา คือคนที่แกร่งกล้าและเข้มแข็งที่สุด บทชีวิตของแต่ละคน เปรียบดั่งบทละครชีวิตบทหนึ่ง ที่คนคนหนึ่งได้พบเจอ บทละครชีวิตบางบททำให้ชีวิตที่ต้องเจอเกือบหมดสิ้นหนทาง แทบไม่เหลือแรงให้สู้ต่อ แต่คนที่ยังหัวเราะได้ ทั้งที่ยังทุกข์ ท้อ คือคนที่แข็งแกร่งกล้าหาญที่สุด ที่สามารถลุกขึ้นต่อได้เร็ว ไม่ยอมพ่ายแพ้และหยุดอยู่กับที่ ไม่รอโชคชะตาใดมากำหนดชีวิต ลุกขึ้นได้ ด้วยตัวเราเอง มันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุด สู้ไปด้วยกันค่ะ